วันนี้ก็มาหาเรื่องคุยกันนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือความน่าจะเป็นครับในการ์ดโปเกมอนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะติดการ์ดโปเกมอนอย่างมากเลยนะครับ ก็เลย มา คิดนะครับเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในการจั่วการ์ดที่จะได้การ์ดเนี่ยที่ต้องการอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น1หัวข้อใหญ่ครับ มี2หัวข้อย่อยนะครับ มาดูกันที่ situation 1 นะครับ หัวข้อแรกกันนะครับ prize card นะครับ ก็คือผมเกริ่นนำก่อนนะครับ ก็คือการ์ดโปเกมอนเนี่ยนะครับ ในสำรับหนึ่งเนี่ยมันจะมี 60 ใบใช่ไหม แล้วการ์ด1ใบเนี่ย 1แบบเนี่ยใส่ซ้ำกันได้มากสุด4ใบนะครับ4 copy นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ใส่กัน4 copy สักเท่าไหร่ ก็ประมาณ3 copy อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าไม่ใช่ใบที่แบบสามัญจริงๆอ่ะ ถึงจะใส่4 copy อะไรอย่างงี้เนาะ Prize card นะครับ ก็คือตอนเริ่มเกมเนี่ย เราจะสุ่มการ์ดครับ สุ่มหยิบการ์ด6ใบเนาะ ออกจาก deck ครับมาวางเป็นกองแยกไว้เนาะ แยกไว้6ใบ แล้วเราเนี่ยก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ การ์ดโปเกมอนเนี่ยนะครับ พอเราก็จะให้โปเกมอนของเราเนี่ยโจมตีโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้าโปเกมอนเขาหมดสภาพเนี่ยก็คือเลือดหมดเนาะ เราก็จะได้ prize card มาตามจำนวนที่ระบุไว้บนการ์ดใบนั้นนั่นเอง เราก็จะสุ่มหยิบจากไอ้การ์ดที่เราแยกไว้นั่นแหละหยิบมาเนาะ แล้วทีเนี้ยคือเราอยากรู้ครับความน่าจะเป็นเนาะ ของการ์ดที่จะไปอยู่ใน prize card นั่นเอง สมมติผมมีการ์ด ใบหนึ่งชื่อว่าเคอเรียครับ ผมมีเคอเรีย x ใบนะครับ ในสำรับทั้งหมดเนี่ย 60 ใบเนี่ย มีเคอเรียอยู่ x ใบ อันนี้ก็คือกรณีที่ x เท่ากับ1ครับ x เท่ากับ2 และ x เท่ากับ3นะครับ ความน่าจะเป็นในการติด prize เนี่ย ก็คือการ์ดเนี่ยไปอยู่ใน 6 ใบนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือไม่ติด prize สักใบเลยนะ เคอเรียเนี่ย แต่ว่าถ้ามีเคอเรีย1ใบติด prize เคอเรีย2ใบติด prize เคอเรีย3ใบติด prize นะครับ ก็ความน่าจะเป็นก็จะเป็นดังนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้ละเนาะ ก็จะสังเกตครับ นี่ อันนี้ก็แบบ ใส่1ใบใช่ไหม โอกาสที่จะไม่ติดเลยก็คือ 90% โอกาสติดก็ 10% นะครับ ส่วนอันเนี้ยไม่มีเนาะ เพราะว่าเรามีแค่1ใบนั่นเอง จะไปติด2ใบมันก็ไม่ได้เนาะ กรณีที่ใส่2ใบครับ ไม่ติดไพ่ก็ 80% เนาะ ติดไพ่1ใบก็ประมาณ 18% นะ แต่ถ้าติดไพ่2ใบเนี่ย โอกาสก็ประมาณ 0.8 เลยนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อย แต่ก็มีโอกาสติดได้นะครับ อันนี้ก็ 72% 25% ครับ อันนี้แค่ 2% นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 0.06 นะครับ อันนี้เนี่ยพอเราเพิ่มจำนวนการ์ดมากขึ้นเนี่ย โอกาสติดเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวันแรกนะครับ อย่างรวดเร็ว ถัดมาครับเป็นการ์ดนันจาโมกับการ์ดลิเลียนั่นเอง นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมย้อนมาให้ดูก่อนแล้วกันนะ นี่ครับ อันนี้ไม่น่าเห็นเนาะ เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน สมมุตินะครับ ผมมีการ์ดบนมืออยู่ n ใบนะครับ แล้วมีสำรับการ์ดเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นกองหนึ่ง n ใหญ่นะ n ใหญ่ใบบนมือเนี่ยคือ n เล็กใบนะครับ หากในกองสำรับเนี่ยสำรับที่เหลืออยู่เนี่ยครับ มีการ์ดครับ ที่มีชื่อว่าเชอร์ไนท์ครับ ซึ่งเราอยากได้การ์ดใบนี้ครับ แต่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันมีอยู่ x ใบในกองนั้นนะครับ เราอยากได้อย่างน้อย1ใบนั่นเอง เราก็จะพิจารณาโอกาสครับที่จะจั่ว จากสำรับเนาะ เนื่องจากความสามารถของการ์ดเนี่ยเราได้ไอเชอร์ไนท์เนี่ยอย่างน้อย1ใบนะครับ ความสามารถของการ์ดใบแรกครับก็คือนำการ์ดบนมือครับ n ลบ1นะครับ ก็คือเรามีการ์ดอยู่ n ใบ เราเล่นความสามารถการ์ดใช่ไหม ก็แปลว่าเราจะเอาการ์ดที่เหลืออยู่เนี่ย n ลบ1ใบนั่นเอง ใส่ไปใต้สำรับการ์ด จากนั้นจั่วการ์ด y ใบครับจากสำรับการ์ดนะ โดย y เนี่ยจะมีค่าได้ตั้งแต่1ถึง6เลยนะครับ ส่วนการ์ดใบที่2ครับ ความสามารถของการ์ดใบที่2ก็คือนำการ์ดบนมือที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือ n ลบ1ใบนั่นเอง สับรวมเข้าไปครับ อันนี้คือสับรวมเลยครับ สับรวมกัน จากนั้นเนี่ยจั่วการ์ด y ใบจากสำรับการ์ดนั่นเอง โดยที่ y ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือ6กับ8นะครับ สังเกตว่ากรณีที่1เนี่ยนะครับ ก็คือเราใส่ไปใต้สำรับการ์ดนะครับ เราอาจจะไม่คิดความส่วนของความ ไอการ์ดที่เราใส่ไปก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องคิดนะ เพราะว่ามันไม่มีผลใดๆเลยนะครับ มันเป็นการ์ดที่อยู่ใต้กองแล้วอะครับ พอเราจั่วไปเนี่ยมันก็ไม่มีผลใดๆใช่ไหม มัน อันนี้ไม่มีนัยสำคัญนั่นเอง ส่วนไอ้การ์ดอันเนี้ยก็คือเราสับรวมกันครับ ไอ้การ์ด ที่เราเพิ่งใส่กลับเข้ากองเนี่ยมันอาจจะโผล่มาใหม่ได้นะครับ แต่กรณีแรกเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่โผล่มาให้เราเห็นแน่ๆเนาะ อันนี้เราต้องติ๊กต่างไว้ก่อนนะครับว่า y เนี่ยครับมีค่าที่น้อยกว่า n ครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ใหญ่นะครับ อันนี้เราต้อง ตั้งเงื่อนไขไว้ก่อนนะครับ ใบแรกครับ นันจาโม การ์ดใบนี้ครับมีความสามารถครับก็คือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับแต่ละฝ่ายสับการ์ดบนมือตัวเองครับ จากนั้นเนี่ยใส่กลับไปในสำรับการ์ดแล้ว และจั่ว การ์ดครับตามจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลืออยู่ของตัวเองนั่นเอง การ์ดรางวัลเนี่ยมีได้ตั้งแต่1ถึง6นะครับ ค่า y จึงเป็นตั้งแต่1ถึง6นั่นเองนะครับ สูตรของเราครับ คณิตศาสตร์ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเป็นความน่าจะเป็นนะครับกับ PNR นะครับ ความน่าจะเป็นเนาะ ก็คือ PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หนึ่งอะเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ เป็นความน่าจะเป็น ส่วน PNR ครับก็คือ เรามีสิ่งของครับทั้งหมด n ชิ้นนะครับ เลือกมา r ชิ้น สุ่มเลือกมา r ชิ้น นั่นเอง ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคณิตศาสตร์ประมาณม.3 เนาะม.3 แล้วก็เจออีกทีตอนม.5 ม.3 ม.5 ประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะลืมกันไปแล้วนะครับ ก็สูตร PNR ก็คือ n fact ส่วน r fact n ลบ r fact นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นสูตร ที่จะคิดเนาะในส่วนของนันจาโมนะครับ กรณีแรกครับ x เป็น 1 ครับ ก็คือมีการ์ดที่เราต้องการเนี่ย1ใบเหลืออยู่ในสำรับนั่นเองนะครับ ความน่าจะเป็นก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับ แล้วพอเราลดรูปเนี่ย ลดรูปจากสูตรเมื่อกี้มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สูตรเมื่อกี้ปุ๊บ นี่ อันนี้เป็น n ใหญ่ครับ n ลบ x เนี่ย เราก็แทนค่า x ไปเป็น 1 เนาะ แล้วก็ ถอดออกมาเนาะ ถอดออกมา ตัดเศษตัดส่วนย้ายข้างนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ความน่าจะเป็นก็เป็นดังตารางแบบนี้เลย n ครับ n ก็คือจำนวนการ์ดในสำรับที่เหลืออยู่นั่นเอง ก็คือเป็นแถวเนาะ แต่ละแถว ส่วน y ครับ y ก็คือจำนวนการ์ดที่เราจะจั่วเนาะ จั่วมาใหม่นะครับ ก็มีตั้งแต่1ถึง6นั่นเอง ก็คือตัวคอลัมน์ด้านบนนะครับ คอลัมน์ลงมาแบบนี้นะครับ เราก็ดูครับ อย่างสมมุติอันนี้มีการ์ดเหลืออยู่ในกอง 40 ใบครับ แล้วเราจั่ว 6 ใบนะครับ จากความสามารถของการ์ดครับ ความน่าจะเป็นที่เราจะได้การ์ดเนี่ยที่ต้องการเนี่ยอย่างน้อย 1 ใบ ซึ่งเราก็มีมากสุด 1 ใบ คือ 15% นะครับ 15% จะสังเกตได้ว่า มันไม่มี n เล็กมาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือการ์ดบนมือก่อนหน้านี้มันไม่มีผลใดๆนั่นเองนะครับ เราคิดแบบนั้น ก็อันนี้เราสังเกตครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะ ไงครับ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราได้จั่วการ์ดมากขึ้นนั่นเอง จากนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันครับ จาก ล่างขึ้นบนเนาะ เพราะว่าจำนวนการ์ดที่เหลืออยู่เนี่ย ยิ่งจำนวนการ์ดที่เหลืออยู่น้อยเนี่ย ก็มีโอกาสจั่วได้เยอะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แทน x เท่ากับ2เนาะ อันนี้มันก็จะดูยุ่งนิดนึงนะครับ สูตรมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือค่า y ก็คือการ์ดที่เราจะจั่วนะครับ n นะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นเอง เป็นกองการ์ดที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เนาะ แนวโน้มเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับ แนวโน้มเป็นเหมือนกันเลย แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ลองเปรียบเทียบดู ปึ๊บ มันจะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม เพราะว่า x เนี่ย x เรามีโอกาสเพิ่มขึ้นนะ ไอเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมา มันก็เพิ่มมา นิดนึงอ่ะ ครับ ถัดมาถ้า x เท่ากับ3อ่ะ x เท่ากับ3ก็อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ ก็แนวโน้มก็เหมือนกันเลยนะครับ แนวโน้มก็เหมือนกันเลย ปึ๊บ มาดูการ์ดใบถัดไปแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้คิด x เท่ากับ4เนาะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย การ์ดที่ใส่4ใบเนี่ย ก็คือเป็นการ์ดสามัญนะครับ มันเป็นการ์ดสามัญยังไงก็ใส่4ใบอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่การ์ดที่แบบ ยังไงดี เป็นการ์ด key แหละ แต่มันไม่ได้ต้องการตลอดอะไรเงี้ย เราจะใส่ประมาณ3ใบนะครับ เพราะงั้นเนี่ย การ์ดสามัญเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเนาะกับการเล่นของเราเท่ากับการ์ด key man ของเรา key man ของเราเนี่ยจะใส่ประมาณ2ใบ3ใบเงี้ย เพราะใส่มากไปเนี่ย บางทีมัน เกินความจำเป็นนะครับ ส่วนการ์ดสามัญเนี่ยมันเป็นการ์ดที่เอาไว้แบบ ปูบอร์ดอะไรอย่างงี้เนาะ ในการแบบเรียกหาการ์ด key man ของเรามาขึ้นมาแล้วก็เล่นนะครับ ก็เลยจะใส่4ใบถ้าเป็นพวกการ์ดสามัญเนาะ การ์ดลิเลียครับ ความสามารถคือนำการ์ดบนมือครับทั้งหมดนะ ใส่เข้าไปในสำรับการ์ดแล้วสับ จากนั้นจั่วการ์ด6ใบครับ ถ้าจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลืออยู่ของฝ่ายเราเนี่ยเป็น6ใบจะได้จั่ว8ใบแทนนะครับ ต่างจากใบเมื่อกี้ครับ นันจโมเนี่ยก็คือจะ เอามือของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปสับด้วยใช่ไหม อันนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นการทำลายมือฝ่ายตรงข้ามไปด้วยนะ แต่เนี่ยเหมือนแบบเน้นไปที่การ จั่วการ์ดของเราครับ การตั้งบอร์ดของเราเนาะ ขณะที่อันที่แล้วเนี่ยจะเป็นเหมือนการทำลายมืออะไรประมาณนั้นนะครับของฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะ สูตรครับ สูตรก็จะเป็น ประมาณนี้เนาะ โดยที่ M ใหญ่เนี่ยครับ ก็จะเป็น n ใหญ่บวก n เล็กลบ1เนาะ m ใหญ่ในที่นี้ก็คือสำรับใหม่นั่นเองนะครับ n ใหญ่ n ใหญ่ก็คือสำรับการ์ดเดิม ส่วน n เล็กลบ1เนี่ยก็คือการ์ดที่เราใส่กลับเข้าไปเนี่ย แล้วก็สับรวมกัน เป็นกองการ์ดกองใหม่นะครับ อย่างประมาณนี้เนาะ สูตรก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมอธิบาย เพิ่มเติมสักหน่อยละกันนะครับ ก็คือสมมุตินะ ผมมีเหตุการณ์หนึ่ง เหตุการณ์ที่ผมจะขึ้น รถไฟฟ้าไม่ทัน นะครับ เป็นความน่าจะเป็น1เนาะ กับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ผมจะขึ้นรถไฟฟ้าทัน สองเหตุการณ์นี้มันตรงกันข้ามกันใช่ไหม ขึ้นรถไฟฟ้าทันกับขึ้นรถไฟฟ้าไม่ทัน หากเราเอาเหตุการณ์นี้มารวมกันครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยที่ได้อะมันคือ1เลย1เป๊ะๆเลย เพราะสังเกตครับจากตัวเศษและตัวส่วนจากสูตรเนี่ย PE เท่ากับ NE ส่วน NS ใช่ไหม NE เนี่ยจะน้อยกว่าเท่ากับ NS เสมอนะครับ โดยที่ค่ามากสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือ1เนาะ เมื่อเรารวมเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่เป็นไปได้เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ NS เนี่ยเราอาจจะแตกเป็น NE 1 NE 2 ก็คือเหตุการณ์ที่ผมขึ้นรถไฟฟ้าทันกับเหตุการณ์ที่ผมขึ้นรถไฟฟ้าไม่ทันนะครับ เลยเป็น2เหตุการณ์นะครับ เพราะงั้นเนี่ย หากเราย้ายข้างครับ ย้ายข้างนิดนึงเนาะ เหตุการณ์ที่1บวกเหตุการณ์ที่2เนี่ยจะเท่ากับ1 เพราะงั้นเหตุการณ์ที่1จะเท่ากับเหตุการณ์ ที่2ซึ่งเอาไปลบกับ1เนาะ ก็คือ1ลบเหตุการณ์ที่2ที่จะเกิดขึ้นนะ ก็มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็น1ลบกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราไม่ได้สนใจเนาะ จะได้เหตุการณ์ที่เราสนใจอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่ได้มาสอนคณิตเนาะ โอเค ไปดีกว่าครับ ก็กรณีแรกครับ x เท่ากับ1ครับ ก็คือมีการ์ดที่เราต้องการเนี่ยอยู่ในกองเนี่ย1ใบนะครับ แน่ๆ จากนั้นครับจั่วการ์ดครับ โดยที่ y เนี่ยเราจะจั่ว6ใบนะครับ อัน ในส่วนของด้านบนเนี่ย ด้านบนก็คือจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือครับ จำนวนการ์ดที่อยู่บนมือก่อนหน้านี้เนาะ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือจำนวนกองการ์ดที่ กองการ์ดเดิมที่มีอยู่นะครับ กองการ์ดเดิมที่มีอยู่ แล้วก็ เราเนี่ยมาดูความน่าจะเป็นกันนะครับ อันนี้ก็หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ ก็ดูเลยครับ สมมุติอันนี้บนมือเราเดิมมี5ใบใช่ไหม เราเล่นการ์ดความสามารถของลิเลียนะครับ ก็คือการ์ดบนมือเราจะเหลือ4ใบครับ จากนั้นเนี่ยเอา4ใบนั้นเนี่ยไปรวมกับไอ้ตรงนี้นะครับ กองการ์ดที่เหลืออยู่แล้วก็สับรวมกันครับ จากนั้นจั่วมา6ใบครับ ความน่าจะเป็นที่ได้เนี่ยก็จะเป็นดังนี้ครับ ดูแนวโน้มครับ แนวโน้มเนี่ยสังเกตว่า n เล็กเนี่ยยิ่ง n เล็กมีค่าน้อยเนี่ยความน่าจะเป็นก็จะมากขึ้นนะครับ และหาก n ใหญ่เนี่ยมีค่าน้อย ความน่าจะเป็นก็จะมากขึ้นเช่นกันนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการจั่วได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หากเราเปลี่ยนเป็น y เท่ากับ8ล่ะ y เท่ากับ8นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ แต่ y เนี่ยเป็น8 สังเกตเห็นอะไรไหมครับ อันนี้แนวโน้มเนี่ยยังเหมือนเดิมเนาะ แต่พอเราเพิ่ม y เนี่ย ความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ก็คือมีโอกาสจั่วได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราจั่วมากขึ้นนะ ถัดมาครับ กรณีที่ x เท่ากับ2ครับ และ y เท่ากับ6เนาะ เราจั่ว6ใบ แต่การ์ดเชอร์ไนท์เนี่ยนะครับ มี2ใบใน deck เรานะครับ ที่เหลืออยู่ ความน่าเป็นก็ตามนี้เลยนะครับ ถัดมาครับ y เท่ากับ8ก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันเนาะ ก็จะเป็นความน่าเป็นประมาณนี้นะครับ ที่คำนวณมาเนาะ พอเราปรับ x เท่ากับ3ครับ y เท่ากับ6มันก็แนวโน้มมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าเราลองเทียบกับ x เท่ากับ2แล้ว y เท่ากับ8ล่ะ ความน่าเป็นมัน อุ๊ย มันต่างกันยังไงเนาะ ชึบ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ดูคอลัมน์แรกก็ได้ครับ คอลัมน์แรก มันเป็นยังไง มันเพิ่มขึ้น คอลัมน์แรกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้า n เป็น5ล่ะ n เป็น5ไหนดูสิ มันเป็นไง ปึ๊บ เพิ่มขึ้นเนาะ เนี่ย เพิ่มขึ้นเหมือนกันเลย ส่วน n เล็กเป็น10ล่ะ ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันจะมีบางอันที่อาจจะลดลงนิดนึงเนาะ มันมีบางอันลดนะครับ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา น่าจะสับสนกันเนาะ ก็ไม่ต้องคิดมากครับ ดูไปเล่นๆก็พอนะครับ อันนี้ y เท่ากับ8เนาะ x เท่ากับ3นะครับ อันนี้ก็คือโอกาส โอ้ โอกาส 100% เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ์ดเนี่ย พอเอามารวมกันใช่ไหม มันจะมี10ใบ เราจั่ว8ใบ แต่เราจั่วไป8ใช่ไหม แปลว่ามันต้องเหลือ2ใบ แต่ X เนี่ย X คือ 3 ใบ แปลว่ายังไงเราก็เจออยู่แล้วครับ อย่างน้อย 1 ใบ โอกาสก็เลยกลายเป็น 100% นั่นเอง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค ก็หมดแล้ว สั้นๆ มีเท่านี้เนาะ อันนี้ผมเนี่ยนั่งทำบนรถไฟฟ้าเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีตรงไหนแบบคำนวณอะไร อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ